ทำสิ่งนี้ตอนนี้เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ไทมัส กลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้ โดยแดเนียล สแกตัน พร พวกเราคือไทมัส เราคือกลุ่มของกลุ่มมาสเตอร์ที่ตรัสรู้ เราอยู่ที่นี่เพื่อเตือนคุณว่าแท้จริงแล้วคุณเป็นใคร และให้การสนับสนุน ความช่วยเหลือ และบางทีอาจเป็นความรู้บางอย่างที่จะช่วยให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วคุณคือใครจากประสบการณ์ เป็นสิ่งหนึ่งที่จะพูดว่า ฉันไม่มีที่สิ้นสุด ฉันเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และฉันคือแหล่งที่มา และการได้สัมผัสความหมายของการดำเนินชีวิตตามคำกล่าวนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คุณอยู่ที่นั่นในช่วงเวลาที่คุณต้องการคนจำนวนมากขึ้น เพื่อก้าวขึ้นมาและแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าการเป็นนายในเนื้อหนังเป็นอย่างไร พวกคุณทุกคนเคยมีประสบการณ์กับตัวเองว่าเป็นสิ่งที่น้อยกว่าผู้เชี่ยวชาญ และนั่นก็เป็นเรื่องปกติ นั่นคือวิธีที่มันมีไว้สำหรับคุณเสมอในชีวิตนี้ คุณต้องรู้ว่าการเป็นคนประเภทที่คุณจะช่วยสักวันหนึ่งนั้นเป็นอย่างไร วันนั้นมาถึงแล้ว และเราขอเรียกร้องให้ท่านช่วยคนที่ท่านเคยอยู่ เดินตามรอยท่าน โดยไม่รู้ว่าบัดนี้ท่านรู้อะไรแล้ว พวกเขาอยู่ที่นั่นเพื่อรับประโยชน์จากการที่คุณก้าวนำหน้าฝูงและเป็นผู้นำ และคุณอยู่ที่นั่นเพื่อสอนและช่วยเหลือพวกเขา ตอนนี้เรารู้ว่าเรากำลังเรียกร้องให้คุณทำสิ่งนี้ในขณะเดียวกัน พวกคุณส่วนใหญ่ไม่รู้สึกราวกับว่าคุณกำลังใช้ชีวิตอย่างเชี่ยวชาญในขณะนี้ แต่เราอยู่ที่นี่เพื่อท้าทายคุณเช่นกัน เราอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนให้คุณมองภายในตัวเองเพื่อหาสิ่งที่เป็นนาย คุณไม่จำเป็นต้องมองไปที่อดีต ความสำเร็จ ความดีของคุณ หรืออะไรก็ตามที่คุณพูดหรือเขียนซึ่งผู้อื่นถือว่าลึกซึ้ง มองเข้าไปในตัวคุณตอนนี้ ทำเช่นนี้ตอนนี้เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด คุณจะเห็นว่านายอยู่ข้างใน ครูอยู่ข้างใน ผู้รักษาอยู่ข้างใน และคุณได้รับแรงบันดาลใจหลายครั้งในชีวิตนี้ให้ออกไป และเป็นสิ่งที่คุณเป็นเพื่อนมนุษยชาติอย่างแท้จริง และคุณจะนึกถึงช่วงเวลาที่คุณไม่รับสาย นี่ถือว่าเป็นอีกสายหนึ่ง เมื่อคุณพร้อมแล้ว และเรารู้เรื่องนี้ เพราะเรารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนในฐานะกลุ่ม และเรารู้ว่าคนไหนที่จะได้รับข้อความนี้ เรารู้ว่ามันจะโดนใจคุณบางคน และมันจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการรู้ในขณะนี้ ขณะนี้คุณมีความสามารถในการก้าวไปข้างหน้าในฐานะเจ้านายที่อยู่ในตัวคุณ และคุณมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชีวิตและเปลี่ยนแปลงโลก ด้วยความช่วยเหลือของเรา ด้วยการสนับสนุนอย่างกระตือรือร้น และด้วยคำพูดแห่งปัญญาของเรา คุณจะไม่สามารถล้มเหลวได้ จำไว้ว่าเราอยู่ในตัวคุณเช่นกัน จำไว้ว่านี่คือจักรวาลโฮโลแกรม และเราไม่ได้ไปไหน โทรหาเราได้ตลอดเวลาเพื่อขอความช่วยเหลือในการเดินทางของคุณ แล้วเราจะอยู่ที่